ไก่ชนพม่า นักสู้ตัวเล็กที่ครองสนามด้วยสมอง ในโลกของไก่ชนที่หลายคนยังยึดติดกับคำว่า ตัวใหญ่แรงหนักคือผู้ชนะ มีไก่ชนสายหนึ่งที่พิสูจน์ให้เห็นมาตลอดหลายสิบปีว่า สมองสามารถชนะพละกำลังได้ ไก่ชนสายนั้นมีชื่อว่า ไก่ชนพม่า จากแผ่นดินพม่าสู่สนามเดิมพันไข่ ไก่ชนพม่ามีต้นกำเนิดจากประเทศเมียนมา ดินแดนที่การชนไก่ไม่ใช่แค่การเสี่ยงโชค แต่เป็นศาสตร์การต่อสู้ที่ถ่ายทอดกันมาหลายชั่วอายุคน ชาวพม่าในอดีตไม่ได้คัดไก่จากขนาดหรือพลัง แต่คัดจากไหวพริบและการอ่านเกม ไก่ตัวไหนรู้จังหวะ หลบเป็น สวนเป็น ตัวนั้นจึงมีคุณค่า เมื่อไก่พม่าเริ่มเข้ามาในสนามไทย ภาพที่หลายคนเห็นในวันแรกคือ ไก่ตัวเล็ก กระดูกไม่ใหญ่ ดูเหมือนเสียเปรียบตั้งแต่ยังไม่ชน แต่เมื่อขึ้นสนามจริง ความเชื่อเดิมๆก็เริ่มพังลงทีละน้อย เชิงชนที่ไม่เหมือนไก่สายใด สิ่งที่ทำให้ไก่ชนพม่าแตกต่างจากไก่ชนทั่วไป ไม่ใช่แรงขา แต่คือเชิงชน ไก่พม่าไม่เร่งเกม ไม่ปะทะตรงๆ ไม่ยืนแลกโดยไม่จำเป็น มันจะเริ่มจากการยืนดูเชิง อ่านจังหวะ หลบขาคู่ต่อสู้ให้ฟันลม แล้วสวนกลับในเสี้ยววินาที การตีของไก่พม่าไม่จำเป็นต้องหนัก แต่ต้องเข้าเป้า หน้า คอ ตา และกระเดือก คือจุดที่ไก่พม่าเลือกเล่น ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งคือ คู่ต่อสู้ไม่ได้บาดเจ็บสาหัส แต่กลับหมดแรง หอบ และหมดใจไปเอง เกมยาวคือพื้นที่ของไก่พม่า หากสนามเป็นเกมสั้น ไก่บุกหนักอาจได้เปรียบ แต่เมื่อเกมยืดออกไป ไก่พม่าจะเริ่มแสดงตัวตนที่แท้จริง ยิ่งชน ไก่พม่ายิ่งฉลาด มันจำเชิงได้ และปรับวิธีเล่นตามคู่ต่อสู้ตรงหน้า หลายไฟต์ในสนามจริง ไก่พม่าชนะโดยแทบไม่มีแผล แต่ชนะด้วยสภาพที่เหนือกว่าอย่างชัดเจน จุดอ่อนที่เซียนรู้แต่ยังเลือกใช้ แน่นอนว่าไก่พม่าไม่ได้สมบูรณ์แบบ พลังขามักไม่หนักเท่าไก่ไทยสายแรง หากเจอไก่บุกเร็ว บี้ติด ไม่เปิดช่อง ไก่พม่าอาจตั้งเกมไม่ทัน นั่นคือเหตุผลที่ในยุคปัจจุบันเซียนนิยมผสมสาย เอาเชิงพม่ามาเติมแรงแบบไก่ไทย เกิดเป็นไก่ชนยุคใหม่ที่ทั้งฉลาด ทั้งอึด และมีพลัง ทำไมไก่ชนแพงๆยังมีพม่าอยู่ในสาย หากไล่ดูไก่ชนระดับเดิมพันสูงในปัจจุบัน แทบไม่มีตัวไหนที่มีสายเลือดพม่าเจือปน ไม่ใช่เพราะแฟชั่น แต่เพราะสนามพิสูจน์แล้วว่า เชิงพม่าคือรากฐานของชัยชนะระยะยาว เซียนหลายคนพูดตรงกันว่า แรงอย่างเดียวหมดได้ แต่สมองอยู่ได้ทั้งเกม บทสรุป ไก่ชนพม่าอาจไม่ใช่ไก่ที่ตัวใหญ่ที่สุด ไม่ใช่ไก่ที่ตีแรงที่สุด แต่คือไก่ที่คิดเป็น เล่นเป็น และชนะเป็น ในสนามที่เดิมพันด้วยเงินและศักดิ์ศรี ไก่ชนพม่ายังคงยืนอยู่ในฐานะ นักสู้ตัวเล็กที่ไม่มีใครกล้ามองข้าม